พูดไปก่อนนะ
อันนี้คือ test ก่อน
เริ่มแล้ว
อันนี้คืออัพลิฟเนาะ
เดี๋ยวจะ ใช่แต่ว่าจะลองเสียงก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับจ๊อกจ๊อกนางงามทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับแกรนด์สแลมสุดท้ายแห่งปีค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้ยินเสียงชัดไหมคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะใครที่เข้ามานะคะสำหรับการรอติดตามชมนะคะสำหรับรอบกาล่าดินเนอร์นะคะของนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช2563 ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เขตนิมมานค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
แป๊บนึง
ยูนิมมานค่ะ
ยังไม่เข้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับริต้านะคะ 1 2 3 4 ค่ะ สวัสดีค่ะ ริต้าเองนะคะ ตอนนี้นะคะริต้าอยู่ที่ยูนิมมานค่ะ เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับแกรนด์สแลมสุดท้ายแห่งปีค่ะสำหรับเวที นางสาวไทยนะคะ หรือว่ามิสไทยนะคะ ใช่ไหมมิสไทยเฉยๆเนาะ อันนี้คือเอาใหม่ไหม เอาใหม่หรือเริ่มได้เลย งงมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นการทดสอบเสียงนะคะสำหรับทางเพจจ๊อกจ๊อกนางงามค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปให้ทางเพจเราด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจนะคะ ในการแบบมาเกาะติดขอบเวทีเกาะติดขาอ่อนสาวๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนสาวไทยนะคะ ในการไปลุ้นมงระดับอินเตอร์นะคะ แต่สำหรับปีนี้นะคะ เวทีนางสาวไทยนะคะ ก็จะไม่ได้มีการส่งออกนะคะ แต่รับประกันค่ะว่าปีนี้กองนางสาวไทยมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะริต้าอยู่ที่หน้างานนะคะ เดี๋ยวเราพาไป survey หน้างานกันก่อน เพราะว่าตอนนี้กาล่าดินเนอร์ยังไม่ได้เริ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือของริต้านะคะ ก็เป็นจุดลงทะเบียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน หรือว่าท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะตรงโรงแรมยูนิมมานตรงเขตนิมมานเชียงใหม่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนโอ้โหบอกได้เลยว่าครบครันมากๆทั้งเจลแอลกอฮอล์นะคะ แจกให้แบบทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ เรา safe กันมากเลยสำหรับโควิด -19 ในรอบนี้นะคะ ก็ทุกคนที่เข้ามาก็จะมีการลงทะเบียนตรงจุดลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ หลังจากนี้ค่ะเราลงทะเบียนรับบัตรเข้างานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินตามริต้ามาค่ะ โอ้โห backdrop ไม่ได้มีแค่เดียวค่ะ ยอมมากผู้สนับสนุนหลักของกองนางสาวไทยครับคลั่งเหลือเกินค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ทราบว่าจะอ่านหมดหรือเปล่านะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าทั้งการท่องเที่ยวเอ่ยนะคะ จังหวัดลำพูนเชียงใหม่ลำปางโอ้โหเยอะมากแฟนคลับทุกคน ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือยังคะตอนนี้เราให้ชมบรรยากาศหน้างานกันสดๆอยู่กับริต้าค่ะ แล้วก็จ๊อกจ๊อกนางงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวไปดู backdrop ในส่วนของ ส่วนที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผู้เข้าประกวดนะคะ นางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปของสาวงามทั้ง 30 คนค่ะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะ pan ไปให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพ portrait ของสาวงามทุกคนเลยนะคะไล่เรียงตั้งแต่เบอร์ที่ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 วันนี้ ใครที่บอกว่าติดตามจ๊อกจ๊อกนางงามเชียร์นางงามนางสาวไทยหมายเลขไหน ส่งกำลังใจให้น้องรัวๆค่ะ ก่อนถึงเวลาที่น้องจะประกวดในรอบกาล่าดินเนอร์วันนี้มีขวัญใจเชียงใหม่ด้วย เรามาลุ้นกันจังว่าวันนี้ใครจะได้เป็นขวัญใจเชียงใหม่กันนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของสูติบัตรนะคะเขาเรียกว่าเป็นสูติบัตรแต่เป็น backdrop ได้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คนสำหรับนางสาวไทยปี 2563 นะคะ ตรงนี้นะคะมีครบทั้ง 30 ท่านเลย แล้วรูป portrait บอกได้เลยว่าสวยกันทุกคนแล้วมาในแบบแนวเดียวกัน แล้วบอกได้เลยค่ะว่าชุดปีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ปิยาซึ่ง cutting คือเนียบมากๆ คือเราคงได้ติดตามกันไปตั้งแต่วันเปิดตัว 30 คนสุดท้ายนะคะสำหรับนางสาวไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะวันนั้น บอกได้เลยว่าชุดคือสวยมากแล้วนางงามทุกคนคือแบบส่งนางงามมากจนตอนนี้คือแบบเราเลือกไม่ถูกเลยว่า ไม่รู้ว่าจะให้น้องๆสาวงามท่านใดมาอยู่ในโผอยู่ในใจเรา แต่เราขอเชียร์น้องๆสาวงามทั้ง 30 คนค่ะ ให้เดินไปตามฝันแล้วให้ทำให้ได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของ backdrop ส่วนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์พี่หนุ่มกันดีกว่านะว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่หนุ่มแบบติดต่อประสานงานก่อนสำหรับในส่วนของงานวันนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่สำคัญนะสำหรับใครที่บอกว่าอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วแล้วอยากมาในส่วนของงานกาล่าดินเนอร์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะลิต้าบอกได้เลยนะคะว่าให้มาที่นี่เลยนะคะอยู่นิมมานค่ะตรงเขตนิมมานนี่เองใกล้ๆเลย ตรงข้ามกับมายาเชียงใหม่เนาะตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวลิต้าจะขอสัมภาษณ์พี่หนุ่มหน่อยนะคะ พี่หนุ่ม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่หนุ่มคุยธุระก่อน ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวลิต้ายืนแบบ อ่ะ backdrop วันนี้นะคะ ถ่ายรูปแบบเก๋ๆสวยๆเลย ยังไงกันดี โอ้โห บอกได้เลยว่าปีนี้นางสาวไทยจัดยิ่งใหญ่มากๆ แล้วแบบไม่เงียบไม่เฉื่อยเหมือนแต่ก่อนเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่านึกถึงนางสาวไทยต้องตะตอนยอนอย่างเดียว เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ให้ pan ไปทางด้านนู้นค่ะ ทีมงานค่ะ ตอนนี้คือแขกผู้มีเกียรติหลาย ๆ คนกำลังเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ จริง ๆ งานก็ standard เริ่มกันที่1 ทุ่มตรงเนาะแต่ตอนนี้ก็รอในส่วนของแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ในส่วนของสื่อมวลชนค่ะจัดระเบียบนะคะ ให้เหมาะสมกับโควิด -19 นะคะ ตอนนี้นะคะ พี่หนุ่มก็ยังไม่ว่างสัมภาษณ์เนาะเดี๋ยวต้องรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวระหว่างนี้ระหว่างรอสัมภาษณ์พี่หนุ่มเราขอพาทุกคนนะคะที่ไม่ได้มาในงานนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบได้ซึมซับบรรยากาศว่าวันนี้งานนางสาวไทยแบบโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆค่ะบอกได้เลยว่าวันนี้จัดที่ยูนิมาแล้วแบบหรูหราอลังการเลยตอนนี้เหมือนเราอยู่กับอยู่ museum อยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปอย่างเงี้ยทุกคนแล้วบอกได้เลยว่าบรรยากาศคือดีมากๆเลยสำหรับด้านนี้นะคะก็จะเป็นการในส่วนของการรับประทานอาหารนะคะก็ ทางกองนางสาวไทยก็มีระเบียบการนะคะว่าห้ามนำอาหารเข้าไปทานทางด้านในนะคะในส่วนของรอบขวัญใจเชียงใหม่หรือรอบกาล่าดินเนอร์นั่นเองค่ะและทางในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะวันนี้แต่งตัวมากันแบบไม่มีใครยอมแพ้ใครกันเลยนะคะพิธีกรบอกว่าพิธีกรแต่งตัวมาเต็มแล้วนะคะแต่ในส่วนของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะวันนี้โอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่มีหน้ามีตาของเชียงใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของทางด้านนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่บอกว่ามาอยู่แล้วนะคะหรือว่าใครที่ไม่ได้มานะอยากส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะให้กับน้องคนไหนวันนี้เรามี Popular Vote ด้วยเรามาดูกันค่ะว่าน้องๆสาวงามคนไหนจะได้เป็นนางสาวขวัญใจเชียงใหม่ของนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 นะคะตรงนี้ก็จะมีการสแกน QR code นะคะดอกไม้ก็จะมี2ราคาค่ะเป็นช่อละ500 บาทนะคะแล้วก็เป็นดอกเขาเรียกเป็นดอกหรือว่าเป็นอะไรเอ่ย เป็น1ก้าน1ก้านเนี่ย100 บาทนะคะมี5คะแนนแต่ในส่วนของเป็นกำค่ะเป็นกำตัวนี้ก็1กำนะคะ500 บาทนะคะก็จะมี25คะแนนนะคะใครที่บอกว่าอยากเชียร์น้องๆนะคะแต่ไม่มีโอกาสได้มาก็สามารถสแกน QR code แล้วก็ส่งเข้ามาให้ได้นะคะเพราะตอนนี้คือด้วยความว่ายุคโควิด -19 นะคะ New Normal อย่างนี้เราต้องแบบมีมาตรการที่แบบเคร่งครัดนิดนึงแล้วก็ ในยุคโซเชียลอย่างนี้นะคะช่วยเราได้นะคะใครที่ อยากเชียร์น้องๆนะคะก็สามารถซื้อดอกไม้แล้วก็สแกน QR code แล้วก็แจ้งหมายเลขได้เลยนะคะใช่ไหมคะทุกคน โอ้ยทีมงานน่ารักมากๆเลยเนี่ยสวยมากตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะก็จะคงความเป็นไทยบ้าง modern บ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เชียงใหม่เนาะก็จะมีความ modern ความเป็นล้านนาผสมผสานนะคะอย่างเช่นแบบอุปกรณ์นะคะหรือว่า ให้ดูแบบเป็น signature ง่ายๆเลยทุกคนเห็นปะ งานเขาปานี่แบบละเอียดทุกจุดนะคะขันเล็กนะคะกระเช้าไม้ไผ่ ในการแบบรับประทานนะคะค็อกเทลนะคะหรือว่าอาหารว่างนั่นเองนะคะในส่วนของทางด้านในนะคะก็จะเป็นแบบในส่วนของแขกผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น อีกหนึ่งโซนนะคะที่บอกได้เลยว่าโอ้โหมองเข้ามาแล้วนึกถึงความเป็นไทยขึ้นมาทันที เพราะว่าตรงนี้โอ้โหมีทั้งชฎา มีทั้งดอกกล้วยไม้ครบมากๆเลยใครที่บอกว่าไม่ได้มานะคะในส่วนของนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 หรือณวันนี้ค่ะสำหรับงานกาล่าดินเนอร์นะคะเพื่อหาขวัญใจนะคะ เขาเรียกว่าขวัญใจเชียงใหม่เนาะไม่ใช่ขวัญใจนางสาวเชียงใหม่เดี๋ยวเราก็ด้วยความว่าเวทีการประกวดตอนนี้คือแบบติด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 กันเลยเราไม่รู้ว่า ทุกวันนี้ทุกคนอาจจะสับสนก็ได้แต่การเชียร์นางงามคือเชียร์ให้สนุกนะคะไม่ต้องเครียดอะไรมากมายถ้าเชียร์ใครส่งกำลังใจให้คนนั้นได้เลยค่ะไปทางไหนกันต่อดีคะพี่บี อ่ะไปดูข้างหน้ากันดีกว่าเพราะโซนทางด้านนี้คงไม่มีอะไรแล้วและในส่วนของโซนต่อไปค่ะ หลังจากที่ เราจะได้สัมภาษณ์พี่หนุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็พลอยท่ารอพี่หนุ่มรอนะคะ <laughs> อะไรนะคะ
ยังโหวตเชียร์นางงามได้อยู่นะ
อ๋อตอนนี้ยังสามารถโหวตเชียร์นางงามได้อยู่นะคะ หลายๆคนที่ยังไม่ทราบกติกาก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ในเพจของนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 ได้นะคะ เพราะตอนนี้นะคะ คะแนนโหวตก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะคะ สามารถทำให้นางงามที่อยู่ในใจเรา นางงามที่เราเชียร์นะคะ เข้าได้ลึกเข้าได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงอย่าลืมโหวตให้กับนางสาวไทย พี่หนุ่มคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของเวทีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับใช่ครับ
ยังไงดีคะพี่หนุ่มวันนี้เห็นบอกว่ากิจกรรมแบบแน่นมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมวันนี้มีอยู่3กิจกรรมเพราะว่าคือ1เนี่ยเนื่องด้วยว่าตามประเพณีเนี่ยเวลาเรามาทำกิจกรรมต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับก็คือเป็นงาน
อืม ค่ะพี่หนุ่ม
gala night แล้วก็ค่ำคืนนี้ก็จะมีการประกวดขวัญใจเชียงใหม่อะไรครับแต่ขวัญใจเชียงใหม่เนี่ยเราก็จะมีแบบกิมมิคคือดอกไม้มอบให้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็จะมีภาคเอกชน
อ่า อืม
ที่เราให้กับน้องๆเหมือนก็ support ให้น้องๆเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันนี้ในภาคเช้าเนี่ยเรามีการ
ค่ะ
สัมภาษณ์รอบเขาเรียกว่าห้องดำรอบทัศนคติ
ห้องดำเย็นเลยใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ก็
เย็นเฉียบเลยทุกคน
ในห้องแอร์เย็นพอสมควรนะครับน้องน่ารักเนาะน้องเก่งเนาะโปรไฟล์
อ่า แล้วเป็นยังไงบ้างคะ30คนวันนี้หนักใจไหม
โอ้ ก็พูดถึงว่าน้องๆทุกคนเนี่ยศักยภาพโอเคพร้อมที่จะคือทุกคนอ่ะมีสิทธิ์หมดเลยแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ในวันที่12แล้วก็วันที่13
อืม รอบ prelim แล้วรอบ final
ใช่อันนี้ส่วนสำคัญนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือในวันนี้จะเห็นได้ว่าการเดินโชว์ชุดว่ายน้ำครับมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราไม่เห็นเวทีนางสาวไทยนานมาก
ค่ะ ค่ะ นานมากๆ
นานมากเพราะว่านางสาวไทยเราไม่มีการเดินที่มีการโชว์ special ชุดว่ายน้ำแบบนี้แล้วก็เราเริ่มเข้าสู่เป็นสากลมากยิ่งขึ้น
อ่าสากลมากยิ่งขึ้น
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ส่งสาวงามไปประกวดต่างประเทศแต่ว่ามุมมองของการประกวดนางงามเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยเรื่องของรูปร่างก็เป็นส่วนสำคัญ
ส่วนสำคัญจริงๆค่ะพี่หนุ่ม
องค์ประกอบหนึ่งด้วยแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพด้วยสิ่งสำคัญแล้วก็ที่สำคัญอยากฝากแฟนนางงามทุกท่านนะครับว่า นางงามนางสาวไทยปีนี้ไม่ได้เป็นนางสาวไทยเขาเรียกว่านะตกอะไรนะ
ตาต่อนยอน
ไม่ใช่แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตกสะพานเหรอคะ ที่ไปเพิ่งเป็นข่าวแต่ก่อนอื่นอยากถามพี่หนุ่มหน่อยว่าเมื่อเช้าด้วยความว่ามันเป็นรอบห้องดำห้องเย็น
เออเออ อืม ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
ตรงเนี้ยมีผลต่อคะแนนน้องๆที่จะเข้ารอบไหมคะ
หมายถึง
มากน้อยแค่ไหนสำหรับในส่วนของห้องดำใช่ค่ะ
หมายถึงคะแนน อ๋อก็มีส่วนครับมีส่วนเพราะว่า
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่หนุ่ม
อ่ สัดส่วนจริงๆเนี่ยเรามองว่าหนึ่งเนี่ยกรรมการชุดนี้เนี่ยที่เป็นกรรมการตัดสินเนี่ย มาตั้งแต่รอบออดิชั่นตั้งแต่รอบออดิชั่นตั้งแต่คัดเลือกตั้งแต่รอบแรก
อืม ค่ะ
ดังนั้นนะเขาก็
ก็คือเซตเก่าทั้งเซตเลย
ทั้งเซตเลยทั้งเซตเลยแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลของน้องๆทุกคนอยู่ละทั้ง 30คน
อืม ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็จะได้รู้เรื่องของเรื่องราวของ เด็กนะครับผู้ประกวดมากขึ้นในแง่มุมต่างๆด้วยนะครับว่า
อ่า
ในส่วนของการประกวดในปีนี้เรามองผู้หญิงเนี่ยคือหรือว่าสาวงามเนี่ยต้องมี attitude หรือทัศนคติ
อ่า
ที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำด้วยบางส่วนแล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาจะต้องเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงที่มีพลังบวก
ค่ะ อืม
เป็นพลังบวกสำคัญเพราะว่าอย่าลืมว่าผู้หญิงในยุคปัจจุบันการประกวดสาวงามเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ความสวยจากภายนอกอย่างเดียวทุกเวทีก็จะเป็น
ค่ะ
pattern คล้ายๆกัน
พี่หนุ่มได้เข้าไปด้วยไหมคะเมื่อเช้า
ครับ เข้าไปด้วยครับ
แล้วแบบ
ครับ
มีแบบในใจเราไหมแบบหนึ่งสองสามืสี่ห้าอย่างเงี้ย
อ ม ก็มีหลายคนนะ
อุ๊บอุ๊บไว้ก็พอ็แต่มีใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ก มีหลายคนมี หลายคนมีหลายคน
เดี๋ยวเราต้องมาดูกันในรอบ
ใช่ใช่
แล้ววันนี้ค่ะรอบกาล่าดินเนอร์เนี่ย
มีอยู่สองชุดเดี๋ยวต้องติดตามว่า
เอาสองชุด
สองชุด
แต่ประเด็นคืออยากทราบว่าถ้าใครที่ได้เป็นขวัญใจเชียงใหม่เนี่ยมีผลต่อการเข้ารอบด้วยไหมคะ
ไม่มีผลไม่มีผลเพราะว่าการคัดเลือกหรือการตัดสินในค่ำคืนเนี้เราจะไม่มีในส่วนของคณะกรรมการตัดสิน
ไม่มีผลใช่ไหมคะ อื
จะเป็นในเรื่องของ
ม
ภาคเอกชนหรือหน่วยงานในส่วนของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เขามีการจัดงานขึ้นแล้วก็เขาก็จะมีการเชียร์ให้กำลังใจสาวงามของตัวเองที่มีการส่งในนามของ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ธุรกิจหรือบริษัทของตัวเองมีความสนุกสนานในพื้นที่อย่างเงี้ยอย่างน้อยๆมันเป็นการมีส่วนร่วมในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับสาวงามในครั้งนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ แล้วอยากจะทราบอีกอย่างหนึ่งค่ะด้วยความว่าปัญหาโควิดอะอยู่ๆก็กลับมาในส่วนของเชียงใหม่เชียงรายอะไรเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเก็บตัว
ครับ
ซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยพาสาวงามทั้ง30คนมาเก็บตัวที่เชียงใหม่มีปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ ครับ ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีกระแสหลายๆหลายๆหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรายอมรับว่า
ค่ะ
เรื่องของโควิดเนี่ยมันมาแล้วมันมาเร็ว
ค่ะ
ที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับ
เหนือการควบคุมเนาะพี่หนุ่มเนาะ
แต่ ใช่ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของมาตรการพี่เชื่อว่ามาสาธารณสุขหรือว่ามาตรการของภาครัฐโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีการดูแลและคัดกรองอย่างดีนะครับอย่างที่เห็นว่า5หรือ6รายที่เข้ามาเนี่ยคือผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยจะถูกกักตัวซึ่งณตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยทั้งหมด30กว่ารายที่เป็นความเสี่ยงสูงแล้วก็ความเสี่ยงต่ำเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการตรวจแล้ว3รอบนะครับรอบแรกเนี่ยก็คือผลเป็นลบหมดเลยและรอบที่2เนี่ยเราเว้นระยะเวลาไปอีกประมาณ
ค่ะ
3-5 วันก็ยังผลเป็นลบนั่นหมายความว่าในการติดเขาเรียกว่าติดต่อระหว่าง
อืม
คนภายในจังหวัดไม่มีเกิดขึ้นนะครับหนุ่มก็เลยอยากจะเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่าการที่เรามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่หรือในเขตภาคเหนือเราเนี่ยตอนนี้อากาศเย็น
ค่ะ อืม
เรา เราดูแลตัวเองเราได้
ค่ะ
เราตื่นตัวแต่เราไม่ตระหนก
อ่า
นะครับเพราะเราอยากให้ทุก
ชอบคำนี้พี่หนุ่มจังเลย
ใช่ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบปกติแบบ new normal
เพราะเศรษฐกิจก็ต้องดำเนินต่อไปถูกต้องไหมคะพี่หนุ่ม
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่อยากให้ทุกคนแบบกังวลหรือกลัว
ค่ะ
มากจนเกินไปเงี้ยครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระบบเศรษฐกิจภายในประเทศของเราเนี่ยจะขับเคลื่อนได้เนี่ยก็คืออยู่คนไทยด้วยกัน
การท่องเที่ยวเป็นหลักด้วย
ใช่คนไทยด้วยกันเพราะว่าเราไม่มีโอกาสนำพานักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศแต่คนไทยเราด้วยกันเนี่ยเป็นการส่งเสริมภายในประเทศเงินจะหมุนเวียนในระบบฉะนั้นเนี่ยในช่วงเนี้ยปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวในช่วงของงานเขาเรียกว่าเป็นช่วงของหน้าหนาว
อ่า อ่า
ปีละครั้งแล้วก็ปีละครั้งนี่แค่3เดือนเองนะ
อืมแป๊บเดียวเนาะพี่หนุ่ม
ธันวามกราใช่พฤศจิกายังไม่ค่อยหนาวธันวามกรากุมภา
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะมาเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวเนี่ยอยากให้แนะนำมานะครับที่เชียงใหม่แล้วก็
ที่เชียงใหม่ อยากให้พี่หนุ่มเนี่ยบอกหรือว่าเชิญชวนหน่อยเพราะมีหลายๆคนคือกลัวมากๆเพราะด้วยความว่าเห็นข่าวโอ้โหค่อนข้างรุนแรงแล้วแบบหลายคนบอกว่าตอนแรกมี
ครับ ครับ ครับ
plan ว่าอยากมาเที่ยวเชียงใหม่บ้างแหละแล้วเลยมาแบบเออดูชมการประกวดแบบนางสาวไทยอะไรเงี้ยเพราะปีนี้นางสาวไทยไม่ได้จัดที่กรุงเทพเหมือนแต่ก่อนแต่ปีนี้มาจัดที่เชียงใหม่ก็เลยแบบอยากให้พี่หนุ่มเชิญชวนหน่อยว่าจริงๆมันไม่น่าห่วงนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ ใช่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  เชียงใหม่ใช่ใช่ ครับ ใช่ คือการประกวดนางสาวไทยในปีนี้เนี่ยครับ ที่เราไปทำกิจกรรมเต็มตัวต่างๆเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยมีมาตรการรองรับอยู่แล้ว
ค่ะ
และโดยเฉพาะการประกวดในรอบตัดสินของเราเนี่ยห้องเราบรรจุได้ประมาณ5,000แต่ว่าเราจะใช้แค่2ฮอลเราจะมีซีทที่นั่งประมาณพันเศษๆประมาณ1,500เราไม่เยอะไม่เยอะเราจำกัด
อ่า อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของมาตรการเนี่ยคือในงานเนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือให้ทุกท่านเนี่ยใส่แมสนะครับแล้วก็บริเวณจุดคัดกรองเราก็จะมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิ
อืม อ่า
มีเจลล้างมือแล้วก็ตอนนี้เราทำสเปรย์
ค่ะ เห็นมีสเปรย์แจกด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์
สเปรย์แอลกอฮอล์แจกให้เป็น
ค่ะ
limited เราแจกให้
น่ารักมากพี่หนุ่มเพราะนี่ก็มีมานี่แอบแบบจุ๊บจุ๊บมาเดี๋ยวอยากให้แบบหลายๆคนได้เห็นว่าแบบนางสาวไทยเขาไม่ธรรมดานะเห็นไหม
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะใช่ใช่
เห็นไหมเนี่ย
จะมีโลโก้สัญลักษณ์
สัญลักษณ์แบบนางสาวไทยใครที่มางานคือแบบคือเขาบอกได้เลยว่า พิเศษจริงๆเฉพาะคนที่มาร่วมงานนางสาวไทยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ ก็คือเราก็จะ safety ตัวเองอย่างตัวแมสเนี่ยเราก็ต้องใช้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะเรียนทุกท่านอย่างเนี้ยว่าการประกวดนางสาวไทยในปีนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะหวนกลับคืนมานครผีอีกเมื่อไหร่
อื
แล้วมันเป็นมิติใหม่ของการประกวดนางสาวไทยที่ยังไม่เคยปรากฏที่มีการจัดการประกวดที่ไกลมากขนาดนี้
ม ค่ะ
คือไกลสุดก็คือปริมณฑลก็คือที่พัทยา
ปัด อ๋อ
พัทยาครับพัทยาจัดเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นการตื่นตัวแล้วก็เป็นการต้อนรับเราจะเห็นว่า
แขกผู้ใหญ่เยอะมากวันเนี้ย
ใช่ เราก็ไม่เยอะก็คือประมาณ150 เป็น private เป็น private นะฮะ
เยอะนะพี่หนุ่มจริงๆคือแบบ มองมาแล้วแบบโอ้โหตอนแรกเราคิดว่าแบบด้วยความว่าเราก็ได้ยินข่าวแล้วเรายังไม่เคยมาเยือนแบบเชียงใหม่อะไรเงี้ยเราคิดว่าอุ้ยคนคงน้อยน่าดูอะไรเงี้ยแต่ก่อนไปนะคะอยากถามพี่หนุ่มหน่อยเพราะไม่ถามไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเป็นประเด็นเมื่อตอน2 วันที่แล้วนางงามตกสะพานยังไงดีพี่หนุ่มมันเป็นการแสดงเพื่อเรียก
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ <laughs> อืม ไม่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 คือ
กระแสหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ไม่ไม่ คือการที่เราจะสร้างกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ดูไม่เหมาะด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ค่ะ อุบัติเหตุจริงๆ
ใช่อุบัติเหตุล้วนๆเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจุดที่เราเดินเดินสะพานตรงนั้นไปเนี่ยเพื่อที่จะไปถ่าย VTR ตรง
ค่ะ ตรงสะพาน
ทะเล ทะเลเทียม
อ่า
ไปชายหาดเทียมนะครับ
ค่ะ
และตรงจุดนั้นเป็นสะพานสำหรับเดิน แล้วด้วยความที่แบบว่าตอนนั้นนะคือสื่อค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วเราก็อยากให้ภาพบรรยากาศมันสวยงาม
ค่ะ
ก็ให้น้องหยุดถ่ายภาพ
อืม
ช่วงวินาทีที่หยุดถ่ายภาพเนี่ยด้วยแรงของน้ำหนักของสะพานเนี่ยมันอาจจะรองรับไม่ได้มากนะครับ
ไม่ได้มาก
มันก็เลยร่วงลงไป แล้วโชคดีก็คือว่าสะพานจะไม่สูงมาก ระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 เซนใช่ไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำแต่ว่าน้องก็ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยคือช่วงแขนแล้ว
อ๋อไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำ อ๋อสำหรับคนที่แบบบาดเจ็บจะมีปัญหาในการประกวดอะไรไหมคะพี่หนุ่ม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
หลังจากวันนั้นเสร็จก็ทำกิจกรรมต่อเห็นไหมครับ
โอ้โห
มีกิจกรรมต่อแล้วก็มีน้องที่ไป admit โรงพยาบาลอยู่หนึ่งคน
อ่า แล้วมีในส่วนที่แบบแอดมิดคือแบบมีคะแนนเห็นใจไหมหรือว่า
ไม่ อ๋อ
มีในส่วนของแบบโดนตัดคะแนนไหมเพราะไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้อย่างเงี้ย
ไม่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 ครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวเด็กใช่ไม่ได้เกิดจากตัวเด็กแล้วก็กรรมการทุกคนอ่ะก็คือเห็นหมดแล้วครับว่าที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไร
อุบัติเหตุเนาะ ค่ะ
แล้วน้องๆทุกคนมีสปิริตมากนะครับเราก็ดูแลเรื่องรักษาพยาบาลทุกอย่างเลยทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์อะไรต่างๆที่น้องต้องไปซ่อมหรืออะไรเราก็ต้องดูแลแล้วเคลมให้เขาอะไรเงี้ยให้เขาเหมือนกับว่าเขามาแล้วเนี่ยคือประกวดเนี่ยคือเราดูแลเขาเต็มที่แล้วน้องๆทุกคนเนี่ยอย่างเห็นว่ากองเราดูแลค่อนข้างดี ไม่ถึงกับชมเราเองนะครับแต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าการประกวดในครั้งนี้เป็นการทัศนศึกษามากกว่า
ค่ะ อืมเป็นการมาเที่ยวมาผ่อนคลาย
ใช่ไหมครับมาทำกิจกรรม มาผ่อนคลายครับก็เป็นอีกหนึ่งที่เราถือว่ามาไป3จังหวัดก็คือเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยครับ
ตอนนี้คือไปครบทุกจังหวัดแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
ต้องยอมจริงๆนะคะยังไงขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ได้ยินแล้วแบบทำให้อยากมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วทำให้แบบ
ครับ ยินดียินดี
โอ๊ยแบบอยากประกวดนางสาวไทยทันทีพี่หนุ่ม
ยินดียินดี ได้ได้ได้ครับ
<laughs> พี่หนุ่มบอกว่าได้ตลอดเลยนะขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ค่ะเดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยคืองานก็จะเริ่มแล้วน่าจะประมาณ2 ทุ่มเศษๆเนาะเดี๋ยวเราพาไป หน้างานอีกสักรอบไหม เราไปจบกันที่หน้างานดีกว่าเผื่อใครที่บอกว่าอยากเห็นในส่วนของ backdrop แบบความเวอร์วังหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มาค่ะตามมาค่ะ ตามมาแล้ว เราสะดุดตามากเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับค่ะน้องบิน น้องบินของเรานะคะโอ้โหกับมงกุฎ แล้วแขกผู้หลักผู้ใหญ่คือแบบแต่งตัวมากันเต็มมากนะคะภาครัฐภาคเอกชนสวัสดีค่ะในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนนะคะของจังหวัดเชียงใหม่นะคะปีนี้ก็เหมือนที่พี่หนุ่มบอกนะคะก็จะตื่นตัวแล้วตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นในส่วนของนครพิงค์หรือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะคะจะนำนางสาวไทยกลับมาประกวดได้ที่นครพิงค์หรือจังหวัดเชียงใหม่นี้ได้อีกครั้งนะคะเพราะว่านานมากๆเลยแล้วตอนนี้นะคะงานใกล้จะเริ่มแล้วนะคะลิต้าขอ ลิต้าขออนุญาตนะคะ จบไลฟ์ไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ติดตามที่ไลฟ์กองนะคะ เพราะงานจะเริ่มแล้วอีกน่าจะประมาณไม่เกิน 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่เพจนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 และในส่วนของจ๊อกจ๊อกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดดาวนะคะ ไว้เลยค่ะ เพราะหลังจากจบการประกวดรอบขวัญใจเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆแบบ Exclusive แบบใกล้ชิดติดขอบเวทีเกาะติดแบบขาอ่อนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องๆนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2563 ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับจ๊อกจ๊อกนางงามค่ะ